สวัสดีครับผมนายพีเค 9PK Channel ผมวันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการถ่าย MV กัน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะฮะที่ตามรับชมมาจากคลิปแรกจนถึงคลิปปัจจุบันนะวันนี้เราจะมาคุยเรื่องการถ่าย MV หรือ Music Video กัน อันนี้เป็นการคุยกันแบบคร่าวๆเบื้องต้นเนาะก็เป็นมุมมองของผมทัศนคติส่วนตัวของผม ก็ประสบการณ์ของผมดังนั้นผิดถูกก็ขออภัยถ้าชอบก็นำไปใช้ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปอันนี้เราจะคุยแบบค่อนข้างจะเป็นเปลือกๆเลยนะเปลือกๆเลยเพราะว่าผมก็มีความรู้แค่เปลือกๆแค่นี้แหละ อันนี้เราจะคุยกันในส่วนของที่ MV ที่เราใช้กล้อง DSLR หรือกล้อง mirrorless ในการถ่ายทำเนาะเราไม่ได้พูดถึง scope งานใหญ่ๆที่แบบระดับแกรมมี่ระดับ RS ระดับอะไรที่แบบใหญ่โตอะไรนั่นก็คือเขาจะมีทีมงานเฉพาะของเขาแล้วก็จะมีพวกกล้องเกลื่องอะไรก็ว่าไปเรามาพูดกันในถึงของ scope ของ คนตัวเล็กๆตัวเล็กตัวน้อยอย่างเราดีกว่าถ้าเกิดเราต้องการจะทำ MV สักเรื่องนึงสักเพลงนึงอาจจะถ่ายให้เพื่อนทำให้เพื่อนก็ได้อะไรแบบนี้จะต้องใช้อะไรบ้างแล้วมันต้องมีอะไรบ้างบางทีอะครับอย่างผมเองอะเจอลูกค้าเดินเข้ามาหรือน้องเดินเข้ามาพี่อยากทำ MV มีงบ 5,000 อยากได้โน่นนี่นั่นบุ๊บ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 ไปหมดคือต้องเข้าใจก่อน การที่จะทำ MV หรือ Music Video หรืออาจจะเป็นหนังสั้นหรือโฆษณาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในทิศทางประมาณเนี้ยสิ่งที่ต้องเข้าใจก่อนก็คือหนึ่งมันต้องมีเรื่องของนักแสดง นึกออกไหมฮะ MV มันต้องมีเรื่องของนักแสดงนะอันนี้ผมขอพูดเป็นที่เจาะจงไปที่ MV แล้วกันเนาะจริงๆมันบัญญัติไตรยางศ์เทียบเคียงกับ งานอื่นๆได้อะหนึ่งมันต้องมีนักแสดงนักแสดงมีกี่คน ยิ่งเรามีตัวละครเยอะมันก็มีนักแสดงเยอะยิ่งมีนักแสดงเยอะความวุ่นวายในเรื่องของการโค้ช acting ก็เยอะบทมันก็ต้องเยอะตามแล้วก็เรื่องของ budget มันก็จะเยอะตามตัวละครสมมตินะว่าเรามีเพื่อน เรายินดีจะเล่น MV ให้คำถามต่อมาหน้าตาบุคลิกภาพของเพื่อนสอดคล้องไปกับตัวบทที่เราจะต้องนำเสนอหรือไม่บางทีบทอาจจะต้องการผู้ชายที่มีความเซอร์แต่เราไปเอาหล่อเนี้ยบมันก็ไม่ใช่ บางที character ของคนแต่ละคน มันก็ต้องมีความโดดเด่นเตะตาอย่าง MV ที่ผมเคยทำอย่างของน้องต้าอย่างเงี้ยน้องต้าวงอาชาอันนั้นคือ น้องเขาไม่มีอะไรมาเลยน้องมีแค่วัตถุดิบแค่นี้ตัวน้องเล่นเองเอาแฟนน้องมาเป็นผู้หญิงในเรื่องเพลงอัดเสร็จเที่ยงครึ่งตัวเพลงส่งถึงผมประมาณบ่ายโมงพอถึงบ่ายโมงเสร็จนัดถ่ายบ่าย 2 โมงครึ่งเพราะว่ามันค่อนข้างจะไวเพราะน้องต้องกลับบ้านอะไรก็ไม่รู้อ่ะเจ้าเพชรมันดิวมาแบบนี้ผมก็ได้เดี๋ยวพี่จะลองเขียนดูพอฟังเพลงเสร็จก็เขียน story ให้โอเคก็เรื่องประมาณนี้ก็โทรหา เจ้าเบนจะเรียกเบนหรือเบนเรียกเบนแล้วกันเบนนักร้องหัวเน่าอะไรทุกอย่างนะเจ้าเบนก็มาช่วยเล่นให้นะฮะเป็นมือที่3ที่กำลังจะแย่งแฟนของน้องผู้ชายคนนี้ก็ MV ก็จะประมาณนั้นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันว่า MV ประมาณไหนเนาะเพลงอะไร เพลงเพราะนะผมชอบผมฟังบ่อย แล้วตัวละครมีอยู่แค่นี้แหละ <laughs> ตัวละครมีอยู่แค่น้อง แฟนน้องเพื่อนน้องแล้วคือเขาเป็นวงดูโอ2คนจะทำยังไงให้เพื่อนอยู่ในเฟรมจะทำยังไงให้เพื่อนมีบทก็ต้องค่อยๆสอดบทเพื่อนเข้ามา ตรงส่วนนั้นน่ะ เขาเรียกว่าเส้นเรื่อง story มันจะบางมากมันไม่ได้สมเหตุสมผลหรือปูอะไรมากเพียงแต่ว่า ให้มันสอดคล้องกับเนื้อหาของเพลงดังนั้น story นี่เรื่องของเนื้อเรื่องนะก็ต้องสอดคล้องกับตัวเนื้อหาของเพลงหรือจะฉีกเป็นอีกรูปแบบนึงต้องการเล่าเรื่องไปอีกรูปแบบนึงก็ได้แล้วแต่ว่าเราอยากจะวาง story ประมาณไหนแต่ส่วนใหญ่ story ไม่ว่าจะทิศทางไหนจะย้อนแย้งหรือยังไงก็แต่มันจะสอดคล้องกับเพลงเสมอ อันนั้นคือเรื่องของการทำ MV แต่บางคนก็มีที่แบบฉีกกฎไม่ต้องเหมือนก็มีแล้วแต่นะแล้วแต่รสนิยมแต่ผมจะพูดถึงในคนที่เขาผูก MV ให้มันสอดคล้องกับเนื้อเรื่องอย่างตอนนั้นผมก็บิวทั้งบิวทั้งโค้ช acting มาต่อครั้งที่2ว่ามาคำศัพท์ต่อมาบิวโค้ช acting เมื่อคุณมีตัวละคร เมื่อคุณมี story คุณก็ต้องโค้ช acting ต้องบอกเขาว่าในช็อตนี้นะเราต้องการอารมณ์แบบไหนอะไรยังไงอย่างสมมุติว่าอย่างเพลงพอวงพิวของชิน มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ชิน จะต้องไปเล่นดนตรีแล้วเจอแฟนตัวเองกำลังมีกิ๊กกับทอม ซึ่ง มันเป็นไปไม่ได้ที่โลกใบนี้ เรารู้อยู่แล้วว่าแฟนเราจะเล่นร้านนี้แล้วจะพาทอมซึ่งเป็นกิ๊กไปเล่นที่ร้านนี้ด้วยมันก็ไม่ใช่ถูกไหม ดังนั้นเราก็ต้องเขียนยังไงให้เขาไปเจอโดยบังเอิญ อย่างแฟนของชินนะในเรื่องคือนัดทอมมือที่3นะไปเจอที่ผับที่ชลบุรีอะไรแบบนี้ แล้วในจังหวะนั้นเจ้าชินก็มีพี่คนนึงทักไลน์มา ให้เล่นแทนคือการที่เป็นแฟนกันน่ะมักจะรู้อยู่แล้วแหละว่าแฟนตัวเองวันไหนว่างวันไหนเล่นที่ไหนอะไรยังไงมักจะต้องรู้อยู่แล้ววันนั้น เจ้าชินก็ต้องไปเล่นแทนที่ร้านนี้แทนร้านคนพี่คนหนึ่งซึ่งมันก็เลยไปประจบกันเจอกันตรงนั้นและในขณะที่เจออ่ะ เราเห็นคลับคล้ายคลับคาเพื่อนบอกเฮ้ยนั่นใช่แฟนเองเปล่าวะอะไรคลับคล้ายคลับคามันก็ต้องค่อยๆเพ่งพิจารณาไหมไม่ใช่แบบมองแล้วแบบลงไปเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่มันต้องคอยเพ่งมองพิจารณาใช่ไม่ใช่ เดินเข้าไปดูนั่นคือความเป็นจริงของมนุษย์ มนุษย์เราต้องแบบใช่หรือเปล่า มันจะเย็นสันหลังวาบก่อนฟื้อถ้ามันมีความเป็นใช่นะ ไม่ใช่ว่าคนทุกคนแบบพอเห็นเพื่อนแล้ววิ่งเข้าไปต่อยอันนั้นก็ไม่ใช่เราสังเกตตัวเราเองเวลาเราเจอที่มัน ช็อกหรือไม่คาดฝัน นิ้วโป้งเท้าสันหลังมันจะเย็นวาบนั่นแหละคือเรียกว่าอาการช็อกพอเราช็อกเสร็จเราถึงจะแบบปุ๊บขึ้นมาแล้วเราค่อยไป พอไปก็ไปดูเอ๊ะใช่ไหมหรือไม่ใช่อันนั้นเราถึงจะพอเห็นแล้วถึงจะโกรธ นั่นคือคุณจะต้อง เรียนรู้เรื่องของความเป็นมนุษย์ในระดับหนึ่งเมื่อคุณเข้าใจมนุษย์ว่าบุคลิกของมนุษย์ลักษณะการนึกคิดของมนุษย์เป็นแบบไหนคุณก็ต้องโค้ช acting ให้เขาเข้าใจในแบบนั้น อาจจะทำตัวอย่างให้ดูน้องลองนึกนะบัญญัติไตรยางศ์เทียบเคียงดูว่าเมื่อตอนน้องเคยโกรธน้องอย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้อะไรแบบนี้ครับนั่นคือเรื่องของการโค้ช acting ท่าทางที่น้องจะต้องแสดงจะต้องเดินกี่ก้าวแล้วเวลาถึงตรงจุดนั้นจะต้องทำยังไงจะต้องตบหรือต้องกระชากคอเสื้อหรือจะต่อยในขณะเดียวกันสิ่งแวดล้อมรอบข้างเพื่อนๆจะต้องทำยังไงเพื่อนต้องเป็นห้ามตอนนั้นเพื่อนห้ามยิ้มบางทีเพื่อนหลุดหัวเราะยิ้มมันก็มีเพราะว่ามันคือการแสดงเนาะไอ้เพื่อนก็แบบลืมไปมองแต่ตรงนั้นจะยิ้มอะไรแบบนี้เขาก็เลยจะง้างต่อยกัน อะไรแบบนี้มันจะต้องดูองค์ประกอบรอบข้างบิวทุกคนยิ่งตัวละครเยอะยิ่งบิวเยอะยิ่งนักแสดงเยอะยิ่งบทเยอะก็ต้องยิ่งบิวเยอะนั่นคือส่วนของการ coach acting การ build up ก็ตอนนี้ณถึงจุดนี้ผมน่าจะพูดแล้วประมาณ3เรื่องเนาะก็อาจจะพูดแบบวนๆนิดนึงนะฮะเพราะว่าเราจะลักษณะการเล่าเรื่องให้ฟังกันเนาะเล่าสู่กันฟังอันแรกก็เรื่องของตัวละคร เรื่องของเนื้อหาจริงๆเนื้อหาต้องมาก่อนนะเพลงต้องมาก่อนพอเพลงมา story จะตามมา story มานักแสดงถึงตามมา พอนักแสดงตามมาการ coach acting นักแสดงก็ตามมาทีนี้มันเป็นเรื่องของสถานที่วันและเวลาในการถ่ายทำบางครั้ง ผมอาจจะนัด 6 โมงเช้า 7 โมงเช้า แล้วมาตอนเที่ยงเงี้ยวันนั้นคือถ่ายไม่ได้นะ แล้วจะบอกอย่างหนึ่งคือการที่เราเป็นทีมงานช่างภาพมีกองถ่ายพวกนี้ครับมันคือเราคิดกันเป็นวันเป็นคิวดังนั้นถ้าเรานัดตอนนี้แล้วมาถึงตรงนี้แล้วมันไม่ได้งานอันนั้นไม่เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยวกับเราเป็นความผิดของคุณ ที่คุณมาไม่ตรงเวลาดังนั้นเรานัดกันแล้วเราคุยกันแล้วถ้าเสียหายวันรุ่งขึ้นคุณก็ต้องจ้างเราใหม่หรือถ้าคุณไม่จ้าง footage มาแค่ไหนคุณก็ต้องยอมรับเนื้องานแค่นั้น อันนี้คือสิ่งที่ ปัญหาหน้ากองมักจะเจอกันบ่อยๆคือนัดเท่านี้แล้วไม่มาอะไรแบบนี้ครับมันจะมีผลตรงนี้จริงอยู่บางทีเขาเป็นคนจ้างเราเขาเป็นนายจ้าง แล้วถ้าเกิดนายจ้างไม่มาไม่ตรงเวลาหรือตัวเองต้องเล่นแล้วไม่มาตรงเวลาแล้วพอมันรันกันไม่ได้มันไปต่อไม่ได้ ก็จะมาโทษทีมงานซับก็ไม่ได้นะฮะเพราะว่า story คุณเขียนแบบนี้แล้วยิ่งถ้าบางคนนะ ให้เขียนใหม่หน้างานเลยแก้เลยตรงนั้นก็มี คือตัวเองพลาดแล้วไม่รอรุ่งขึ้นหรือไม่อะไรไม่อยากเสียให้เขียน story ใหม่แก้ story ใหม่ตรงนั้นก็มีแล้วก็แบบไม่ให้คิดค่าตัวเพิ่มมันก็มีดังนั้นนี่คืออันนี้เล่าสู่กันฟังนะไม่ได้ว่าแบบบัฟอะไรแต่ว่าคุณต้องเจออยู่แล้วการเป็นผู้ให้บริการมันต้องเจออะไรแบบนี้อยู่แล้วตอนนี้ไม่หมด4อย่างนะก็คือเนื้อหา MV ตัวเพลงนั่นแหละว่าง่ายๆตัวเพลงแล้วก็ story ของ MV นักแสดงการ coach acting แล้วก็เรื่องของวันเวลาสถานที่ จะต้อง match กับเนื้อหาของเรื่อง หรือเปล่าอันนั้นเดี๋ยวว่ากันอีกทีนั่นคือเรื่องของทีมของ location เขาว่ากันอีกทีนึง เรื่องของ location มันก็จะไปผูกกับ story อีกทีนึงนะฮะคืออะไรมันเนี้ยมันจะผูกกัน มันต้องหันมาถามตัวเราเองด้วยว่าถ้าคุณจะเล่นเอง คุณบอกคุณพร้อมไหม คุณ acting ไหวไหมคุณเล่นเองได้หรือเปล่า คุณมีเพื่อนเพื่อนคุณจะเล่นเพื่อนคุณเล่นได้หรือเปล่า เพื่อนคุณจะ coach acting ได้หรือเปล่าสถานที่วันเวลาทุกอย่างสุดท้าย final คือการตัดต่อถ้าทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ ไม่สามารถที่จะ เรียบเรียงได้อย่างที่วางเอาไว้ตั้งแต่ต้น มันก็เป็นไปได้ยากที่ตอนตัดมันจะดี นึกออกไหมฮะดังนั้นในการทำงานมันจะมีขั้นตอนของ post production ก็คือขั้นตอนการคุยเจรจานัดตัว คนไหนจะเป็นแบบคนไหนจะเป็นนักแสดงคนไหนจะเป็นเอ็กต้าคนไหนจะทำบทอะไรเนื้อเรื่องแบบไหนสถานที่ยังไงเริ่มถ่ายยังไงนั่นคือ post production คือคุยเจรจาเสร็จปุ๊บพอถึงขั้นถ่ายทำคือ production ก็คือการถ่ายทำและตามวันเวลาที่กำหนดตาม storyboard อาจจะมีการแตกช็อตแตกช็อตหมายความว่า ณช็อตเนี้ยอาจจะมีการถ่ายเผื่อถ่ายอีกมุม บางทีไอช็อตกล้องหลักเนี่ยเขาเรียก master shot ที่เก็บกว้างนะ master shot เก็บหลักไว้นั่นคือตัวหนึ่งตัวสองจะเป็น close up หรืออะไรประมาณนี้อาจจะมีการ take หลายครั้ง เพื่อจะดูช็อตที่ดีที่สุด บางทีอาจจะเป็น master shot สลับกับช็อต close up หรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะสามารถเป็นวัตถุดิบไปตอนตัดได้นั่นก็คือการแตกช็อตการเล่าเรื่องเพิ่มการอาจจะเติม story ตรงนี้เข้าไปอุดช่องโหว่หน้างานคือบางทีอ่ะ storyboard หรือตัว post production มาเนี่ยมันยังไม่ได้อยู่หน้างานจริงเนาะ มันอาจจะมีช่องโหว่บางอย่าง อันนั้นเราก็ต้องมาอุดช่องโหว่กันตามหน้างาน หรือถ่ายเสริมถ่ายเพิ่มเข้าไปเพื่อจะไป เป็น spare ไว้เผื่อตอนแบบตอนตัดต่อจะได้หยิบมาใช้ได้อะไรประมาณนี้ สุดท้ายคือตอนตัดต่อ ตัดต่อก็จะมีอะไรบ้าง อาจจะมีการทำกราฟิกใส่ ตัวชื่อเพลงใส่เอฟเฟกต์ลงไปตัดต่อเรียบเรียงใหม่อะไรก็ว่ากันไปนั่นคือส่วนของการตัดต่อสุดท้ายก็ออกมาเป็น MV 1 ตัว ดังนั้น การจะทำ MV 1 ตัวไม่ใช่แค่มีเพลงอย่างเดียว ไม่ใช่แค่มีเพื่อน ไม่ใช่แค่ มีงบแค่นี้แล้วจะเอาแบบนี้อย่างนั้นทุกอย่างมันเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมด ดังนั้นการถ่าย MV การทำ MV การทำ Music Video หรือการทำโฆษณา หรือทำหนังสั้นทุกอย่างมันมีองค์ประกอบส่วนอื่นๆ มากกว่าที่เราคิด เราเองก็ต้องไปศึกษาทำความเข้าใจในส่วนนี้ด้วยนะฮะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้เข้าใจขบวนการทำงาน รูปแบบความคิด หลักการทำงานอะไรประมาณนี้มากขึ้นเนาะเพื่อที่เวลาเราไปคุยกับใคร มันจะได้เข้าใจกันมากขึ้น ในหนึ่งงานมันมีอะไรที่แบบมากมายซับซ้อนมากกว่าที่เราคิด เพราะบางทีเราไม่เคยทำเราไม่ได้อยู่ในสายงานนี้ เราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องง่าย ๆ แต่ พอเราโยน หินลงไปในน้ำเนี่ย แรงกระเพื่อมมันไปรอบทิศทางครับ โอเคครับผมขอบคุณที่รับชมสำหรับคอนเทนต์นี้นะฮะ โอกาสหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวมาคุยกัน โอเค บ๊ายบาย ไปแล้วปิ้ว
そうだ、ラムネの味何回なんだ。生きてくよに二人はずっと一緒だったのに楽な私の。